ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด แปด กับ สอง ฟัน แปด เจาะ ศูนย์แปด แปดสอง สองสาม และ แปดสาม ชุด สี่ ตัวตัดเล่น ศูนย์แปด สองสาม ตัวกัน สองศูนย์ และ ศูนย์สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ